สวัสดีครับวัยรุ่นทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็มีหนังจะมาสปอยท่านได้รับชมรับฟังนะครับเนื้อเรื่องมันก็จะประมาณว่ามีกษัตริย์คนหนึ่งนะที่ใช้ชีวิตร่ำรวยอู้ฟู่เลยนะแต่แตกต่างกับประชาชนของเขามากๆนะที่จนลงจนลงนะใช้ชีวิตแทบจะปากกัดตีนถีบแล้วก็ว่าได้นะครับเอาละครับอย่ารอช้าครับไปฟังสปอยกันเลยดีกว่าครับนี่คืออาณาจักรเปอร์เซียนะครับหรือในปัจจุบันเนี่ยคือประเทศอิหร่านนะ 2,500 ปีเนี่ยพวกเขาเนี่ยปกครองโดยการเป็นกษัตริย์ที่เรียกว่าพระเจ้าชา ปี 1950 เนี่ยประชาชนอิหร่านเลือกโมฮัมหมัดซาดิกพรรคของพรรคเดโมแครตเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศเลย เขาได้ทำการซื้อบริษัทน้ำมันของอังกฤษและสหรัฐ ในปี 1953 สหรัฐและอังกฤษได้วางแผนโค่นล้มโมซาดิกและยกเลซาปาลาวีขึ้นเป็นชาหรือว่าเป็นกษัตริย์ ชาคนนี้เนี่ยก็เป็นกษัตริย์ที่อายุน้อยมากๆแต่มีเงินทองเยอะมากมายซึ่งมีข่าวลือว่าภรรยาของปาลาวีเนี่ยอาบนมแทนน้ำเปล่าทุกวันเลยเขากินชาทุกเที่ยงซึ่งเป็นชาที่ส่งตรงจากปารีสมาให้เขาในทุกๆเที่ยง ซึ่งมันแตกต่างกับประชาชนมากที่กำลังจะอดตายและจนลงทุกทีแล้วชาเขากุมอำนาจโดยหน่วยตำรวจลับที่เรียกว่าหน่วยซาวะซึ่งมันเป็นยุคแห่งความทุกข์ทรมานและความหวาดกลัวของประชาชนเอามากๆในยุคนั้นซึ่งชาเนี่ยก็ยังรณรงค์ให้อิหร่านเนี่ยนำวัฒนธรรมของชาติตะวันตกเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆเพื่อซึมซับชาติตะวันตกเข้าไปเรื่อยๆซึ่งเรื่องนี้มันก็ทำให้ชาวมุสลิมส่วนใหญ่เนี่ยไม่พอใจกับการกระทำของชา ในปี 1979 ประชาชนอิหร่านเนี่ยก็ได้รวมตัวกันโค่นบัลลังก์ของชาโดยได้แกนนำอายะดุลเลาะห์โคเมนีเป็นผู้นำทางศาสนาได้คืนกลับสู่ประเทศอิหร่านและนั่นทำให้เกิดสงครามการชำระแค้นกับชาขึ้นจนทำให้ชาเนี่ยอยู่ประเทศไม่ได้ต้องลี้ภัยไปพึ่งใบบุญที่สหรัฐอเมริกาและเมื่อชาวอิหร่านรู้เรื่องขึ้น ก็รวมตัวกันชุมนุมหน้าสถานทูตของสหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะให้สหรัฐส่งตัวชากลับคืนมาประเทศเพื่อที่จะนำตัวไปขึ้นศาลและลงโทษนั่นก็คือการแขวนคอประจานชาตัดมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันณตอนนี้ครับณสถานทูตอเมริกาในประเทศอิหร่านวันที่ 4 พฤศจิกายนปี 1979 ครับมีชาวอิหร่านที่มาประท้วงเนี่ยมากมายอย่างหนาแน่นเลยและเหตุการณ์ที่ตึงเครียดเอามากๆประชาชนเนี่ยก็ได้มีการเผาธงอเมริกาซึ่งแสดงความไม่พอใจต่ออเมริกาที่ให้การช่วยเหลือชาเจ้าหน้าที่ชาวอเมริกาเนี่ยก็ที่อยู่ในสถานทูตเนี่ยก็กำลังเฝ้ามองเหตุการณ์ด้านนอกอย่างวิตกกังวลเลยและพวกเขาก็ได้มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆด้วยว่าเหตุการณ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะบานปลายไปใหญ่แล้วนะตอนนี้เนี่ยซึ่งถึงอย่างไรเนี่ยทางสถานทูตเนี่ยก็ยังคงเปิดทำการอยู่ปกติซึ่งมีประชาชนชาวอิหร่านเนี่ยเข้ามาขอวีซ่าที่อยู่ด้านในแล้วเนี่ยก็ต่างวิตกหวาดกลัวกับเหตุการณ์ในด้านนอกอย่างมากและตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีผู้ชุมนุมนะได้ทำการปีนรั้วเข้ามาในสถานทูตเรียบร้อยแล้ว ทางด้านเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เริ่มวิตกกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทางด้านหัวหน้าสถานทูตเนี่ยก็ได้โทรไปขอความช่วยเหลือการรักษาความปลอดภัยเนี่ยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อีกคนเนี่ยได้เดินมาบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยรีบหนีออกไปได้แล้วนะ ตอนนี้เหตุการณ์มันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วแหละ ซึ่งในตอนนี้ทางฝั่งผู้ชุมนุมเนี่ยก็ได้มีการงัดประตูที่จะเข้ามาด้านในแล้ว ซึ่งดูแล้วการขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ที่โทรไปเนี่ยมันไม่ค่อยจะเป็นผลเลย เพราะอีกฝั่งเนี่ยไม่ค่อยที่จะอยากมาช่วยเหลือสักเท่าไหร่นะ เจ้าหน้าที่อีกคนเลยบอกให้ทุกคนเนี่ยรีบเผาทำลายเอกสารทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยให้หมดไปในสถานทูตนี้เลยนะ เอกสารที่สำคัญเนี่ยทางด้านหน่วยทหารของสถานทูตเนี่ยตอนนี้พวกเขาก็กำลังเตรียมรับมือกับผู้ชุมนุมที่กำลังจะเข้ามาอยู่ ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีผู้ชุมนุมเนี่ยบุกเข้ามาในตัวอาคารได้แล้วบางส่วน เจ้าหน้าที่ก็กำลังถกเถียงกันว่าจะทำยังไงต่อดี ทางฝั่งทหารเนี่ยก็เลยใช้แก๊สน้ำตานะยิงไปใส่ผู้ชุมนุม ซึ่งมันก็ทำให้เหตุการณ์เนี่ยบานปลายขึ้นไปใหญ่เลยตอนนี้ ทางกลุ่มเจ้าหน้าที่ 6 คนเนี่ยก็เลยตกลงกันว่า พวกเขาเนี่ยจะหนีไปนะ เพราะตึกที่พวกเขาอยู่เนี่ยมันเป็นตึกเดียวที่มีทางออกไปอย่างถนนสายหลักเนี่ย เจ้าหน้าที่ทั้ง 6 คนเนี่ยก็เลยทำการหนีออกไปได้ และตอนนี้เนี่ยผู้ชุมนุมเนี่ยก็ได้เข้ามาในตัวตึกแล้วได้ทำการจับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆเนี่ยไว้เป็นตัวประกัน ซึ่งเพราะพวกเขาเนี่ยไม่สามารถหนีออกไปได้ทัน ส่วนอีก 6 คนเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็หนีออกไปได้ทัน แล้วตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยเนี่ยก็ปวดขมับตับขยกกันหมดเลย เพราะไม่สามารถทำอะไรที่มันโจ่งแจ้งหรือร้ายแรงได้นะ เพราะทางรัสเซียเนี่ยก็จับตาดูพวกเขาอยู่ ตอนนี้เนี่ยตัวประกันที่ถูกจับไว้เนี่ยก็มีประมาณ 50 กว่าคนนะ ส่วน 6 คนที่หนีรอดไปได้เนี่ยก็มาแอบอยู่ที่สถานทูตแคนาดา ฮามิลตัน หัวหน้างานทำเนียบขาวเนี่ยก็บอกให้พวกเขาเนี่ยทั้ง 6 คนเนี่ยแอบที่นั่นไปก่อน ส่วนเขาเนี่ยเดี๋ยวจะไปรายงานให้ท่านประธานาธิบดีรับรู้เอง 69 วันต่อมาโทนี่เมนเดสนะเจ้าหน้าที่ฝีมือดีของ CIA เนี่ยเขาได้รับโทรศัพท์เรียกตัวด่วนให้ไปที่กองบัญชาการ หัวหน้าของเขาเนี่ยก็บอกกับเขาว่าตอนนี้มีเจ้าหน้าที่สถานทูต 6 คนเนี่ยแอบอยู่ที่สถานทูต แคนาดาและไม่สามารถส่งคนเข้าไปรับได้ เพราะมีกองกำลังปฏิวัติเนี่ยคอยตรวจตราตรวจสอบคนที่เข้าออกไปมาอยู่เต็มไปหมดเลย ตอนนี้ที่ทำเนียบเนี่ยก็กำลังวุ่นวายกันใหญ่เลย พวกเขาเนี่ยต้องช่วยทั้ง 6 คนเนี่ยออกมาให้ได้ แต่สิ่งที่แย่มากๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นนะ เพราะเหล่ากองกำลังเนี่ยได้ไปเจอเศษกระดาษรูปภาพของเจ้าหน้าที่ทั้ง 6 คนที่หนีไปได้นะ ถึงแม้ว่ามันจะทำลายไปแล้วก็ตามนะ แต่พวกมันเนี่ยก็ใช้ให้พวกเด็กๆเนี่ยสามารถแบบประติดประต่อรูปภาพพวกนี้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้นะ ซึ่งอีกไม่นานเนี่ยพวกกองกำลังปฏิวัติเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าเจ้าหน้าที่ทั้ง 6 คนเนี่ยที่หนีไปได้เนี่ยก็คือใครบ้างนะ ถ้าเกิดว่าถูกจับได้เนี่ยพวกเขาเนี่ยไม่รอดแน่นอน หลังจากนั้นเนี่ยการประชุมของ CIA ก็เริ่มขึ้นนะเจ้าหน้าที่ทั้ง 6 คนเนี่ยที่กำลังแอบอยู่เนี่ยได้แก่มาร์คและคอล่าคู่สามีภรรยาที่เพิ่งแต่งงานกันและเฮนรี่ลีแซสแล้วก็โจสแตมฟอร์ดและภรรยาของเขาเคที่นะและบ๊อบแอนเดอร์โดยคณะประชุมเนี่ยเขาวางแผนกันว่าจะส่งจักรยานเนี่ยไปให้พวกเขาเนี่ยขี่ออกมายังตำบลที่ห่างไกลนะไปยังชายแดนใกล้ตุรกีและให้พวกเขาเนี่ยขับข้ามไปยังตุรกีแมนดี้ที่ฟังอยู่เนี่ยก็เลยพูดประชดขึ้นมาว่ามึงไม่ส่งรถแห่ไทยบ้านไปรับเลยเหรอวะตั้ง300ไมล์เนี่ยใครจะขี่ไหวเจ้าหน้าที่ CIA เนี่ยอีกคนก็เลยบอกว่าเรามีหน้าที่แค่เสนอไอเดียเท่านั้นไปที่กระทรวงนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยกระทรวงเนี่ยเขาจะลงความเห็นเองหลังจากนั้นเนี่ยหัวหน้าของเมนเดสเนี่ยเลยแนะนำให้ทุกคนรู้ว่านี่คือโทนี่เมนเดสนะผู้เชี่ยวชาญแห่งการนำคนออกนอกประเทศ เคยช่วยคนของชาเนี่ยมาแล้วหลายคนมากมายเลยหลังจากนั้นเนี่ยเมนเดสนะเลยบอกว่าทางเดียวที่จะรอดได้เนี่ยก็คือต้องใช้สนามบินและทุกคนเนี่ยก็ร่วมลงความคิดเห็นกันแต่ก็ดูแล้วนะไม่มีความคิดเห็นไหนที่น่าจะรอดสักอันเลยและตอนนี้เนี่ยทางพวกกองกำลังปฏิวัติเนี่ยก็กำลังแถลงการประณามอเมริกาอยู่และเสนอข้อเรียกร้องต่ออเมริกาและตอนนี้เนี่ยกำลังให้เด็กเนี่ยกำลังประดิษฐ์ประต่อลูกของเจ้าหน้าที่ที่เหลืออยู่นะโอ้โหอีกไม่นานเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วแหละส่วนเจ้าหน้าที่ทั้ง6คนนะที่กำลังแอบอยู่เนี่ยตอนนี้พวกเขากำลังกินอาหารและก็ถกเถียงกันและเมื่อได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์บินผ่านนะพวกเขาก็ต้องรีบวิ่งลงไปในชั้นใต้ดินเพื่อแอบก่อนละตัดมาที่เมนเดสนะครับตอนนี้เนี่ยเขากำลังนั่งหาไอเดียอยู่เขาก็ได้โทรไปหาลูกชายของเขาเพื่อถามไถ่สารทุกข์สุขดิบซึ่งลูกชายของเขาเนี่ยกำลังนั่งดูหนังแนวสงครามไซไฟอยู่เป็นหนังเกี่ยวกับการต่อสู้อะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยถามลูกของเขาว่าดูเรื่องอะไรอยู่เมนเดสเลยเปิดดูด้วยกันนะแบบว่าอารมณ์มันคิดถึงลูกไงในระหว่างที่ดูหนังอยู่เนี่ยเขาก็คิดไอเดียดีๆขึ้นมาได้เขาเลยกลับไปเสนอในที่ประชุมเขาเนี่ยจะปลอมตัวเป็นโปรดิวเซอร์นะในการสร้างหนังสงครามต่อสู้เนี่ยของแคนาดาที่อยากดู location การถ่ายหนังและอยากไปดูที่อิหร่านในกรุงเตหะรานและจำเป็นต้องทำข่าวเนี่ยให้ดังให้ดูสมจริงขึ้นมากๆนะเพื่อให้ดูน่าเชื่อถือว่าเขาเนี่ยเป็นผู้สร้างหนังจริงๆนะเหล่าคณะในที่ประชุมเนี่ยก็ถกเถียงกันใหญ่เลยแต่ก็ยอมตกลงตามที่เมนเดสเนี่ยเสนอไปโดยมีจอห์นแซมเบอร์นะเป็นนักแต่งหน้าฮอลลีวูดเนี่ยเขาเนี่ยเคยทำงานให้กับ CIA โดยเมนเดสเนี่ยได้ติดต่อไปหาเขาเพื่อให้เขาเนี่ยเข้าร่วมแผนการนี้ด้วยกลับมาที่อิหร่านนะครับตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ทั้ง6คนเนี่ยรู้สึกอึดอัดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆเลยในตอนนี้เนี่ยและเริ่มมีการถกเถียงกันส่วนทางด้านกองกำลัง ปฏิวัติเนี่ยกองกำลังกู้เอกสารที่จะให้มันกลับมาได้อยู่ในตอนนี้นะ ส่วนเมนเดสเนี่ยหัวหน้าของเขาเนี่ยให้เขาเนี่ยเดินทางไป LA เพื่อไปคุยกับหัวหน้า CIA เรื่องแผนการทำหนังปลอมๆของเขานี่แหละ แล้วเมนเดสเนี่ยก็ได้ติดต่อไปหาแซมเบอร์นะแล้วก็นัดเจอกันเมนเดสนะเลยบอกกับแซมเบอร์ว่าให้ช่วยจัดฉากเรื่องทำหนังปลอมๆเนี่ยให้หน่อยได้ไหมเพื่อไปช่วยเจ้าหน้าที่ทั้ง 6 คน หลังจากนั้นเนี่ยแซมเบอร์เนี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้คนนี้ทำหน้าที่นี้นะ คนนี้ทำหน้าที่นะ เลยแนะนำว่าถ้าอยากให้มันสมจริงมากๆเนี่ยต้องหาผู้กำกับหนังด้วยนะ ที่มีเครดิตดีๆหน่อย หรือว่าเป็นผู้กำกับหนังจริง ๆ เลย ทั้งสองคนเนี่ยเลยได้เดินทางไปหาเลสเตอร์นะครับ ซึ่งเลสเตอร์เนี่ยก็มีผลงานมากมายเลย มีชื่อเสียงมากมายนะ และเล่าแผนการให้กับเลสเตอร์ฟังเลสเตอร์เนี่ยเขาก็บ่นตามภาษาคนแก่นั่นแหละนี่มันภารกิจไร้ความหวังมากๆ ยิ่งกว่าเอาตัวเองเนี่ยไปพลีชีพให้ตายซะอีกนะ และเหมือนกับว่าเลสเตอร์เนี่ยจะไม่เอาด้วยแหละ แล้วเขาเนี่ยก็ลุกขึ้นหนีไป แล้วเหมือนกับว่าจะออกไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ก่อนที่เขาจะออกไปเนี่ยเขาก็เห็นข่าวในเหตุการณ์นี้แหละในทีวี และเห็นสภาพของคนที่โดนจับไปเนี่ยเขาก็พูดขึ้นมาว่าเราต้องมีสคริปต์นะ แล้วเขาเนี่ยก็ตกลงที่จะช่วยครับ ตัดมาที่สถานทูตแคนาดาครับ ตอนนี้เนี่ยมีแม่บ้านคนหนึ่งเนี่ยเหมือนจะรู้แล้วว่ามี เจ้าหน้าที่ทั้ง 6 คนเนี่ยแอบอยู่ที่นี่นะ ส่วนแชมเบอร์เลสเตอร์แมนดี้ครับ พวกเขากำลังวุ่นวายกับการวางแผนครั้งนี้อยู่ครับ และแมนดี้เนี่ยก็เลยบอกกับเขาว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะหาบทหนังเรื่องอื่นๆนะ แล้วจู่ๆครับแมนดี้นะครับก็ไปเจอบทหนังเรื่องหนึ่งครับชื่อว่า Argo นะครับ แล้วคิดว่ามันน่าจะโอเคที่สุดเลย แล้วพวกเขาเนี่ยก็ตกลงกันว่างั้นฉันจะเอาหนังเรื่องนี้แหละ แล้วก็ไปซื้อลิขสิทธิ์หนังเรื่องนี้ครับ แต่เลสเตอร์นะครับเขารู้จักกับไอ้เจ้าของหนังบทเรื่องนี้นะครับ และไอ้เจ้าของบทหนังเรื่อง Argo นี่แหละ ก็ไม่ชอบขี้หน้าเลสเตอร์เอามากๆเลย มันยังบอกด้วยนะว่าหนังกู้เนี่ยขายให้สตูดิโออื่นเนี่ยยังได้ราคาเยอะมากกว่ามึงอีกนายเลสเตอร์ มึงไปหาที่อื่นเหอะกูไม่ขายให้มึงแน่นอน แล้วเลสเตอร์นะครับมันก็ตอกหน้าย้ำกลับไปเลยนะครับว่าสตูดิโอของพวกมึงเนี่ยกำลังจะเจ๊งไม่ใช่เหรอวะ กูรู้ความจริงหมดแล้วนะเว้ย บทหนังของมึงอ่ะมีค่าแค่เศษขี้เว้ยมึงเอามาขายให้กูเถอะ แล้วหลังจากนั้นนะพวกของเมนเดสเนี่ยก็ได้ลิขสิทธิ์หนังกลับมา ตอนนี้นะแผนการของพวกเขาเนี่ยก็กำลังไปได้สวยเลยแหละ มีเกือบครบทุกอย่างแล้ว แต่มันยังขาดบางอย่างอยู่นะสิ แชมเบอร์เลยเสนอไปว่าต้องทำให้ข่าวการทำหนังของเมนดี้เนี่ยมันดังมากๆ ดังเป็นพลุแตกเลยกระพือข่าวให้มันดังไปเลย ต้องมีงานแถลงข่าวให้ดูสมจริง มีเปิดตัวนักแสดงเชิญคนดังๆเนี่ยมางานแถลงเลย แล้วแมนดี้นะก็เริ่มจัดงานแถลงข่าวเลย โดยมีคนดังๆเนี่ยมาร่วมงานกันเยอะมากๆ ซึ่งนะและระหว่างนั้นเนี่ยก็มีกองกำลังปฏิวัติเนี่ยก็ออกมาแถลงข่าวประณามอเมริกาด้วยเช่นกันนะ และพวกเขาเนี่ยยังขู่ที่จะฆ่าตัวประกันด้วย ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเลวร้ายมากๆ และงานเปิดตัวหนังของแมนดี้เนี่ยก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเลย แล้วแมนดี้เนี่ยก็มาที่กระทรวงการต่างประเทศนะเพื่อเสนอแผนการของเขาให้กับรัฐมนตรีฟัง แต่รัฐมนตรีเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะไม่โอเคสักเท่าไหร่นะ แล้วยังถามอีกว่าแผนจักรยานของผมเนี่ยมันไม่ดีหรือวะไอสัตว์เอ้ยแมนดี้ก็ตอบกลับไปว่านี่คือไอเดียที่สุดแล้วนะครับท่าน หลังจากนั้นเนี่ยรัฐมนตรีก็ประชุมกันนิดหน่อยนะครับกับพวกมันนั่นแหละแล้วก็อนุมัติตกลงนะครับแล้วมันแมนดี้นะก็เตรียมที่จะเดินทางไปอิหร่านนะแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยหัวหน้าของแมนดี้นะก็บอกว่าถ้าแผนของคุณล้มเหลวเนี่ยทาง CIA เนี่ยไม่รับผิดชอบแม้แต่เรื่องเดียวแน่นอนนะคุณมีอะไรจะบอกกับครอบครัวหรือลูกอะไรของคุณหรือเปล่านะแมนดี้ก็เลยบอกว่าโอ้โหถ้างั้นผมขอเตรียมหนังสือไปอ่านในคุกได้หรือเปล่าไอ้หัวหน้าของแมนดี้มันก็บอกว่ามึงตายอย่างเดียวเลยมึงไม่ได้เข้าคุกหรอกแล้วหลังจากนั้นฮะแมนดี้ก็ลงจากรถเพื่อไปขึ้นสนามบินนะไปขึ้นเครื่องบินแล้วก็เขียนจดหมายหาลูกและก็ภรรยาของเขาและตอนนี้นะครับ1ใน6เจ้าหน้าที่เนี่ยมันก็บ่นว่ามันเนี่ยคิดผิดเอามากๆเลยที่ไม่ยอมหนีไปตั้งแต่ตอนแรกเกิดเหตุนะจนทำให้เขาและแฟนเนี่ยต้องมาติดอยู่ที่นี่และตอนนี้เนี่ยเมนเดสนะก็มาถึงตุรกีเรียบร้อยแล้วก็มาหาเพื่อนของเขาที่ทำงาน CIA ด้วยกันนี่แหละเพื่อนของเมนเดสนะก็ได้แนะนำว่าควรตอบคำถามยังไงทำยังไงให้ได้วีซ่านะเมื่อไปถึงอิหร่านเนี่ยก็ต้องทำยังไงบ้างนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมนเดสนะก็เดินทางไปขอวีซ่าที่สถานทูตอิหร่านนะที่ตุรกีนะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ดูไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่หรอกเขาถามเมนเดสนะว่าจะไปที่นั่นเนี่ยทำอะไรเมนเดสเลยบอกว่าจะไปถ่ายหนังจะไปดู location หนังและเขาเนี่ยก็เอาบุหรี่ขึ้นมาดูดนะเพื่อทำตัวชิลๆนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมนเดสเนี่ยก็ทำเรื่องขอวีซ่าจนผ่าน เมนเดสนะตอนนี้เขาก็มาถึงสนามบินของเตหะรานที่ประเทศอิหร่านแล้วซึ่งในสนามบินเนี่ยก็ดูตึงๆนะไม่ค่อยที่จะมีใครน่าไว้ใจสักเท่าไหร่นะซึ่งมันค่อนข้างที่จะดูวุ่นวายมากๆนะแต่เมนเดสเนี่ยเขาก็ผ่านตม.มาแบบได้สบายๆเลยแหละระหว่างที่เขานั่งรถไปที่พักนะเขาก็เห็นเหล่าผู้คนและกองกำลังติดอาวุธเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะตอนนี้เนี่ยแถมยังมีการแขวนคอกลางถนนอีกด้วยนะซึ่งทำให้เห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยมันอันตรายและน่ากลัวมากๆนะเมนเดสเนี่ยได้เดินทางไปกระทรวงวัฒนธรรมของอิหร่านและได้พูดคุยเรื่องการทำหนังกันขอการทำหนังนะแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะนำเรื่องนี้เนี่ยไปบอกให้กับรัฐมนตรีให้นะเช้าวันต่อมาเนี่ยเมนเดสเนี่ยก็ได้ไปพบกับสถานทูตของแคนาดานะเป็นเจ้าหน้าที่นะที่ดูแลอยู่ที่นั่นและท่านทูตเนี่ยก็เชิญให้ไปคุยในรถนะเพราะข้างนอกเนี่ยดูจะไม่ค่อยปลอดภัยนะและเขาเนี่ยก็เอาพาสปอร์ตปลอมเนี่ยทั้ง6คนเนี่ยให้กับเมนเดสเมนเดสเลยบอกว่าน่าจะต้องใช้เวลา 1-2 วันนะในการเริ่มแผนเนี่ยแล้วท่านทูตก็ยังบอกอีกนะว่าเหมือนแม่บ้านที่สถานทูตเนี่ยมันน่าจะรู้แล้วแหละว่า6คนนี้เนี่ยเป็นใครเพราะงั้นเนี่ยต้องรีบทำให้เร็วที่สุดนะหลังจากนั้นเนี่ยเมนเดสเนี่ยก็ได้มาพบทั้ง6คนแล้วเขาเนี่ยก็แนะนำตัวนะว่าเขาชื่อเควินฮากินนะซึ่งเป็นชื่อปลอมๆของเขาในที่จะใช้ในการเริ่มแผนและเมนเดสเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะพาทุกคนกลับบ้านเองไม่ต้องกลัวนะขอให้ไว้ใจผมเถอะแล้วเมนเดสก็บอกแผนให้ทั้ง6คนเนี่ยฟังและแจกเอกสารการปลอมตัวนะและทำแผนซึ่งทั้ง6คนเนี่ยก็ดูไม่ค่อยที่จะชอบแผนของเมนเดสสักเท่าไหร่นะเมนเดสเลยบอกว่าผมรู้นะว่าแผนนี้เนี่ยมันเสี่ยงมากๆมันเสี่ยงต่อทุกคนมากๆเลยแต่ขอให้ไว้ใจผมเถอะเพราะนี่คือมันเป็นทางเดียวแล้วที่จะ นำทุกคนเนี่ยไปสู่ทางรอดได้ แล้วระหว่างนั้นเนี่ยเรื่องที่เมนเดสแจ้งกับกระทรวงของอิหร่านเนี่ยว่าจะไปถ่ายหนังเนี่ยก็เรื่องนี้ถึงรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ดูไม่มีปัญหาอะไรนะ ส่วนเลตเตอร์กับแชมเบอร์เนี่ยตอนนี้พวกเขาก็ประจำการอยู่ที่สตูดิโอนะคอยฟังข่าวอะไรแบบนี้แหละเมนเดสเนี่ยตอนนี้เขาก็กำลังปลอมแปลงเอกสารการเดินทางให้กับ 6 คนนั้นอยู่ ก็มีจดหมายพัสดุเนี่ยมาส่งที่ห้อง มันคือแผงวงจรที่ใช้คุยโทรศัพท์เพื่อนัดหมายแผนที่จะทำในวันพรุ่งนี้กับหัวหน้าของเขา คือเรื่องที่จะนัดดูสถานที่ถ่ายหนังปลอมๆของเขานี่แหละ ซึ่งสถานที่ที่พวกเขาจะไปถ่ายทำหรือว่าไปดู location กันเนี่ย มันก็คือตลาดที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเตหะราน หัวหน้าของเมนเดสเนี่ยเลยถามเมนเดสไปว่ามั่นใจแล้วใช่ไหมที่จะเริ่มแผนการนี้ เมนเดสเลยตอบไปว่าเขาเนี่ยต้องทำแผนนี้ให้สำเร็จเพื่อช่วยเหลือ 6 ชีวิตเนี่ยให้กลับสู่ประเทศของพวกเขาได้ ขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มกองกำลังเนี่ยก็กำลังวุ่นวายกับการกู้เอกสารที่ถูกทำลายในตอนนั้นไป ในตอนเช้าเนี่ยเมนเดสเลยไปแจ้งแผนการให้ 6 คนนี้ฟัง แต่โจเนี่ยเขาไม่อยากที่จะเอากับแผนนี้ด้วยนะ แต่ก็มีคนแย้งขึ้นมาว่าถ้าเมนเดสเนี่ยเขาเนี่ยเมนเดสเนี่ยไปแจ้งกระทรวงแล้วว่าจะมีกองถ่ายทำเนี่ย6คนมาร่วมด้วย ถ้าไปกันไม่ครบเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้น่าสงสัยเอานะ แล้วทั้ง 6 คนเนี่ยก็ถกเถียงกันไป แล้วเมนเดสเนี่ยก็ออกมาติดต่อรถเพื่อที่จะเอาไปตลาดนะ เมนเดสเนี่ยพอกลับมาทั้ง 6 คนเนี่ยก็ยังเถียงกันไม่หยุดเลย ซึ่งโจนะที่เขาเนี่ยไม่อยากจะร่วมแผนการนี้ด้วยเนี่ยเมนเดสเนี่ยเลยเข้าไปคุยกับเขา และก็สารภาพความจริงนะ เขาบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ชื่อฮากินนะ แต่ผมเนี่ยชื่อเมนเดส ผมก็มีครอบครัวที่รอผมกลับสู่ประเทศอยู่เหมือนกัน ขอให้คุณทำตามแผนผมเถอะ เชื่อใจผมนะ ผมจะทำให้สำเร็จได้เลย ถ้ามีคุณร่วมด้วยเนี่ย แล้วพรุ่งนี้เนี่ยเราทุกคนเนี่ยจะออกไปจากที่นี่กัน และในระหว่างทางที่ไปตลาดครับ ก็มีกลุ่มชุมนุมกลุ่มหนึ่งครับ พวกกองปฏิวัตินี่แหละ พวกเขาเนี่ยไม่มีทางเลือกนะ เลยต้องขับฝ่ากลุ่มชุมนุมนี้ไป เหล่าผู้ชุมนุมเนี่ยก็มาเกะกะเกาะแกะที่รถของพวกเขานะ บรรยากาศตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแย่มากๆเลย แต่พวกเขาเนี่ยก็ผ่านมันมาได้นะ แต่พอมาถึงตลาดเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่กระทรวงเนี่ยมารอต้อนรับนะ คล้ายๆแบบเป็นไกด์นำเที่ยวตลาดอะไรแบบนี้แหละนะ แล้วก็ในระหว่างนั้นนะก็มีคนเนี่ยแอบถ่ายรูปพวกเขาเอาไว้ด้วยนะ สายตาของผู้คนแถวนั้นเนี่ยที่มองมาเนี่ยช่างไม่เป็นมิตรเอาซะเลย แต่ทุกคนเนี่ยก็ทำตามแผนเหมือนเดิมนะ คอยจดข้อมูลถ่ายรูปสถานที่เหมือนกับว่ามาดูสถานที่ถ่ายหนังจริงๆแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยก็มีชายแก่คนหนึ่งนะมาโวยวายนะที่กลุ่มเมนเดสเนี่ยเนื่องจากไม่พอใจที่1ใน6คนนี้แหละไปถ่ายรูปร้านตะลุงนี้แหละ จนเหตุการณ์เนี่ยมันลามไปใหญ่เลยตอนนี้เนี่ยผู้คนในตลาดเนี่ยก็หันมองมาที่กลุ่มเมนเดสมาเลยเมนเดสนะเลยตัดสินใจบอกว่างั้นพวกเราถอยก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องอื่นไป ในขณะเดียวกันที่สถานทูตแคนาดาเนี่ยก็มีกลุ่มกองกำลังเนี่ยเข้ามาที่สถานทูตนะแล้วก็เข้ามาคุยกับแม่บ้านเหมือนคุยอะไรสักอย่างเนี่ยแต่แม่บ้านเนี่ยก็เหมือนว่าจะปฏิเสธไป จนทำให้กลุ่มกองกำลังเนี่ยไม่พอใจแต่ก็กลับไปโดยดีเนี่ยแม่บ้านของเราเนี่ยก็แอบกลัวๆนิดๆนะแล้วเมนเดสกับคนอื่นเนี่ยก็กลับมาถึงสถานทูตเมนเดสเนี่ยได้บอกกับท่านทูตว่าพรุ่งนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยน่าจะพร้อมแล้วแหละและน่าจะเริ่มแผนการได้เลยในขณะเดียวกันที่ทำเนียบขาวเนี่ยตอนนี้เนี่ยฮามิลตันเนี่ยที่กำลังดูข่าววิกฤตนี้อยู่เนี่ยก็มีคนเข้ามาแจ้งถึงแผนการของเมนเดสนะฮามิลตันเนี่ยเลยถามไปว่าใครเป็นคนอนุมัติในแผนการนี้นะทางฝั่งเมนเดสเนี่ยตอนนี้เขากำลังติวเข้มกับเจ้าหน้าที่ทั้ง6คนเนี่ยอย่างหนักเลยนะเกี่ยวกับข้อมูลประวัติปลอมๆของแต่ละคนนะซึ่งโจเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะสนใจสักเท่าไหร่นักนะแถมยังพูดอีกว่าข้อมูลที่เมนเดสให้มาเนี่ยมันจะไปสำคัญอะไรวะถ้ามีปืนมาจ่อหัวอยู่เนี่ยเมนเดสนะเลยตอบกลับไปว่ามันช่วยกั้นลูกกระสุนบนหัวของคุณไงล่ะแล้วแจ็คครับก็โทรมาหาเมนเดสนะครับเขาเป็นหัวหน้าของเมนเดสนี่แหละซึ่งเขาได้บอกกับเมนเดสว่าแผนการเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วนะให้เมนเดสเนี่ยล้มเลิกแผนนี้ซะเพราะผบ.สูงสุดเนี่ยสั่งให้มีการชิงตัวประกันแล้วซึ่งจะเปลี่ยนแผนนะส่วนพวกเขาทั้ง6คนเนี่ยถ้าถูกจับได้เนี่ยพวกเขาจะต้องถูกฆ่านะซึ่งมันน่าจะดูสมเหตุสมผลที่จะให้กองกำลังอเมริกาเนี่ยบุกไปชิงตัวประกัน50กว่าคนที่นั่นแต่ถ้าถูกจับได้ว่าหลอกเล่นหนังปลอมๆเนี่ยมันจะดูไม่ดีต่ออเมริกาเบื้องบนเนี่ยจึงสั่งให้ยกเลิกแผนการนี้ซะแต่เมนเดสเนี่ยเขาไม่ยอมและเขาก็หัวเสียเป็นสุดๆเลยนะแล้วก็ตัดสายทิ้งไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคอร่าเนี่ยก็มาบอกกับเมนเดสว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมแล้วนะมาสอนต่อหรือเปล่าหรือมา ทบทวนไหมเมนเดสเลยบอกว่าพวกคุณเนี่ยทำได้ดีแล้วนะกลับไปพักเถอะไปพักกันดีกว่าเตรียมแรงไว้วันพรุ่งนี้แล้วทั้ง6คนเนี่ยก็เลี้ยงฉลองกันก่อนที่จะเริ่มแผนในวันพรุ่งนี้หลังจากนั้นเนี่ยท่านทูตเนี่ยก็เดินมาหาเมนเดสและบอกว่าเขาเนี่ยรู้เรื่องการยกเลิกแผนนี้แล้วนะและกระทรวงเนี่ยก็สั่งให้เมนเดสเนี่ยเผาพาสปอร์ตของทั้ง6คนนี้ทิ้งซะและไม่ต้องบอกทั้ง6คนนี้ก็ได้นะแค่พรุ่งนี้เนี่ยคุณไม่ต้องมาตามแผนแล้วตอนนี้เนี่ยเมนเดสเนี่ยเขาหัวเสียมากๆเลยนะเขาทั้งอัดเหล้าอัดบุหรี่เข้าไปเต็มปอดเต็มตับเลยแหละและคิดเรื่องนี้ทั้งคืนเลยนะและในตอนเช้าเนี่ยทั้ง6คนเนี่ยก็พร้อมแล้วนะซึ่งทั้ง6คนเนี่ยก็เซ็งๆนะเพราะเมนเดสเนี่ยเขามาสายนะตอนนี้เนี่ยเมนเดสเนี่ยเขาก็ได้โทรไปหาหัวหน้าของเขาและบอกกับหัวหน้าของเขาว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องมีคนรับผิดชอบนะชีวิตของทั้ง6คนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะรับผิดชอบเองผมจะพาทุกคนหนีเองแล้วเมนเดสเนี่ยก็ตัดสายทิ้งไปเลยนะครับหัวหน้าของเมนเดสเนี่ยหรือว่าแจ็คเนี่ยเขาเห็นว่าเมนเดสเนี่ยมันต้องการที่จะทำตามแผนเดิมเนี่ยเขาก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยไปชี้แจงกับทาง CIA นะแต่ตั๋วเครื่องบินเนี่ยมันถูกยกเลิกไปแล้วไม่ว่าใครเนี่ยก็เปลี่ยนไม่ได้ยกเว้นประธานาธิบดีคนเดียวนะที่จะเปลี่ยนตั๋วเครื่องบินนี้ได้นะตอนนี้เนี่ยกลุ่มของเมนเดสเนี่ยก็เตรียมที่จะออกไปสนามบินแล้วแหละส่วนแจ็คนะหัวหน้าของเมนเดสเนี่ยเขาก็เข้าไปคุยกับผอ.ว่าแผนนี้เนี่ยต้องดำเนินการต่อนะ ออกตั๋วให้กับพวกเมนเดสต่อได้เลยนะเดี๋ยวนี้เลยนะผอ.เขาบอกว่าเขาเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์เรื่องนี้ไอ้แจ็คนะมันก็ฟิลขาดแล้วแหละมันเลยตะคอกใส่ผอ.ไปว่ากูเนี่ยจะไม่ทิ้งเมนเดสไว้ที่สนามบินแน่นอนนะมึงต้องไปบอกทำเนียบขาวสิว่าให้พวกแม่งทำงานกันบ้างแม่งวันๆเนี่ยแดกแต่ภาษีพวกกูแน่ควายไอ้ผอ.นี่แม่งอึ้งไปเลยนะครับและตอนนี้นะครับเมนเดสเนี่ยก็กำลังเตรียมการกับทั้ง6คนอยู่นะบอกว่าจะต้องทำยังไงจะต้องพูดยังไงกับทหารนะให้ผ่านด่านแต่ละด่านไปขณะเดียวกันเนี่ยแจ็คเขาก็กำลังทำทุกวิถีทางเลยแหละที่จะช่วยเรื่องตั๋วเครื่องบินให้กับพวกของเมนเดสและสุดท้ายเนี่ยก็ต่อสายถึงฮามิลตันได้เรียบร้อยซึ่งเขาก็ได้เล่าให้ฮามิลตันฟังนะว่าถ้าเกิดแผนนี้มันล้มเหลวเนี่ยมันต้องแย่กับพวกเขาและประเทศแน่นอนตอนนี้เมนเดสและพวกเนี่ยก็มาถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วพวกเขาก็ไปแจ้งชื่อของแต่ละคนเพื่อขอตั๋วเครื่องบินและพนักงานเนี่ยก็บอกว่ามันไม่มีชื่อที่จองไว้นะเมนเดสเนี่ยเลยบอกว่าให้ลองเช็คดูอีกทีได้หรือเปล่าและตอนนี้ทาง CIA เนี่ยก็ได้รับคำสั่งอนุมัติตั๋วเครื่องบินให้กับพวกเขาแล้วพนักงานที่ลองตรวจสอบใหม่อีกทีเนี่ยก็มีข้อมูลตั๋วของพวกเขาขึ้นมาแล้วและตอนนี้พวกเขาก็ผ่านด่านแรกไปได้เรียบร้อยแล้วแหละตอนนี้นะเมนเดสเนี่ยกำลังจะเข้าด่านที่2คือด่านตม.พวกเขาก็ยื่นเอกสารขากลับนะซึ่งมันไม่มีเอกสารขาเข้าโดยเมนเดสเนี่ยได้เตรียมการกับพวกเขาไว้แล้วแหละว่าจะเป็นแบบนี้แล้วพวกเจ้าหน้าที่ตม.เนี่ยมันก็ตรวจสอบเอกสารนะแต่เหมือนกับว่าจะไม่เชื่อนะแล้วก็1ใน6คนนั้นเนี่ยก็มาบอกว่าเนี่ยพวกเราเนี่ยมาถ่ายหนังกันนะเนี่ยพวกเรากำลังจะกลับกันแล้วแหละในขณะเดียวกันครับกองกำลังเนี่ยก็ได้รูปของทั้ง6คนที่เหลือแล้วนะตอนนี้เนี่ยส่วนฝั่งของเมนเดสครับตอนนี้เนี่ยไอ คนในนั้นเนี่ยก็บอกว่าพวกเราเนี่ยกำลังจะกลับแล้วนะเชื่อพวกเราเถอะนะเซ็นให้เราเถอะนะแล้วเจ้าพนักงานเนี่ยก็ตกลงเซ็นให้นะครับเพราะไม่อยากจะเรื่องมากด้วยครับตอนนี้ครับพวกเขาผ่านด่านตม.มาได้แล้วนะครับเหลือด่านสุดท้ายครับซึ่งเป็นด่านกองกำลังนะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะครับพอเข้ามาถึงด่านนี้นะครับพวกเขาก็ต้องเจอปัญหาเลยแหละครับเพราะพวกกองกำลังเนี่ยสงสัยในพวกของเมนเดสนะครับและได้ทำการกักตัวพวกของเมนเดสไว้นะครับซึ่งพวกกองกำลังเนี่ยได้พูดภาษาฟาร์ซีนะครับซึ่งก่อนที่โจเนี่ยจะพูดภาษาฟาร์ซีกับพวกกองกำลังด้วยนะโจเนี่ยเขาบอกไปว่าพวกเราเนี่ยมาดู location ถ่ายหนังที่ประเทศนี้นะพร้อมกับเอารูปโปสเตอร์เนี่ยให้กับพวกกองกำลังดูนะแต่เหมือนพวกนี้เนี่ยมันจะไม่เชื่อนะครับแล้วเมนเดสเนี่ยก็เอานามบัตรสตูดิโอเนี่ยแล้วบอกว่าให้โทรไปตรวจสอบได้เลยนะถ้าไม่เชื่อกันเนี่ยแล้วไอหัวหน้ากองทหารเนี่ยมันก็เอานามบัตรของเมนเดสเข้าไปในห้องนะครับแล้วก็นั่งครุ่นคิดอยู่สักครู่นะครับก่อนที่จะตัดสินใจที่จะโทรไปสตูดิโอนะครับตอนนี้ครับฝั่งของแชมเบอร์กับเลสเตอร์นะครับพวกเขาเนี่ยก็ไปออกไปซื้อของกินนะครับกำลังจะกลับครับแต่ทางกลับเนี่ยมันเป็นกล้องถ่ายหนังครับซึ่งกล้องถ่ายหนังเนี่ยไม่ให้พวกเขาเนี่ยเดินผ่านไปนะครับซึ่งโอ้โหมันแย่มากๆครับแชมเบอร์ครับบอกว่ากูขี้เกียจรอแล้วไปมึงเดินฝ่าไปเลยก็แล้วกันเดินฝ่ากล้องถ่ายหนังไปเลยนะครับแล้วครับถ้ากองกำลังทหารเนี่ยที่กำลังโทรที่จะวางสายอยู่แล้วเนี่ย จู่ๆครับแชมเบอร์เนี่ยมาคว้าโทรศัพท์รับได้ทันครับแล้วก็ไอทหารเนี่ยมันก็ถามว่าผมเนี่ยโทรมาหาคนชื่อฮากินนะคุณรู้จักหรือเปล่านะครับแชมเบอร์ก็เลยบอกว่าอ๋อฮากินเนี่ยเขาไปต่างประเทศเขาไปดู location ถ่ายหนังนะครับแล้วไอ้กองกำลังทหารเนี่ยหัวหน้าเนี่ยก็วางสายไปเลยตื้อตื้อตื้อหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มาบอกให้ลูกน้องมันเนี่ยบอกว่าให้พวกนี้เนี่ยขึ้นเครื่องบินไปได้เลยไม่มีอะไรนะแล้วตอนนี้พวกของเมนเดสก็กำลังจะมาขึ้นรถที่รันเวย์นะครับเพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องบินในตอนนี้แต่พวกทหารเนี่ยมันก็รู้แล้วนะครับว่า6คนที่เหลือเนี่ยมันก็คือพวกของเมนเดสนั่นเองแต่มันก็ไม่ทันเลยครับเพราะตอนนี้เนี่ยพวกของเมนเดสเนี่ยก็ขึ้นไปอยู่บนเครื่องบินแล้วและเครื่องบินเนี่ยก็กำลังจะออกแล้วด้วยพอทหารและตำรวจเนี่ยก็รวมตัวกันเลยแล้วแหละตอนนี้รีบที่จะไล่ล่าเครื่องบินลำนี้นะพวกทหารเนี่ยก็ไล่มาทันแต่เครื่องบินเนี่ยได้เชิดหัวขึ้นไปแล้วพวกทหารเนี่ยก็ไม่สามารถขัดขวางการบินในครั้งนี้ของพวกของเมนเดสได้และในที่สุดครับพวกของเมนเดสเนี่ยก็ทำตามแผนได้สำเร็จที่พวกเขาเนี่ยหนีออกมาได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทาง CIA เนี่ยก็จัดแถลงข่าวขอบคุณแคนาดานะที่ให้การช่วยเหลือพวกเขาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแจ็คเนี่ยก็มาบอกกับเมนเดสว่าผบ.เนี่ยจะมอบเหรียญให้กับคุณนะแต่เมนเดสเนี่ยก็บอกว่าผมเนี่ยอยากให้ลูกกับเมียผมเนี่ยมางานนี้ด้วยนะแต่แจ็คก็บอกว่าโอ้โหนี่มันเป็นงานลับๆนะถ้าจะต้องมอบเหรียญเนี่ยก็ต้องมอบกันแบบลับๆถ้าอยากดังเนี่ยก็ไปลงละครสัตว์สิเมนเดสเลยสวนกลับไปนะครับว่าโอ้โหงานนี้เนี่ยมันไม่ใช่ลงละครสัตว์หรือไงวะ
แล้วหนังก็ได้จบไปแล้วนะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับ ผมอยากอ่านนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำเรื่องราวเรื่องนี้เป็นสารคดีนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ